ขยับ จ้องไว้จ้องไว้จ้องไว้ จ้องไว้มอง อ้า อ้า จ้องจ้องไอ้คาริส นิกกี้ขี้ตื่น สวัสดีครับผิดด้าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนิกกี้ขี้ตื่นอยู่ GMMTV มา สิบสาม ปีครับนี่คือรายการแรกที่ได้ทำออนไลน์ คำว่าขี้ตื่นคืออะไรไม่ใช่ตื่นมาขี้แต่ขี้ตื่นคือตื่นเต้นคนนี่มัน ซ่าซ่าไม่ว่าเราจะเจออะไรก็ตามเราต้องนิ่งดิซึ่งรายการของเราเนี่ยเราจะบุกมาตามหาคนหน้าตาดีแล้วท้าเขา ทำภารกิจไม่ว่าคุณเจออะไรก็ตามแล้วใจคุณเต้นไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งต่อนาทีเนี่ยคุณรับของรางวัลสุดยิ่งใหญ่ไปเลย ซึ่งที่สยามสแควร์วันนะครับตอนนี้นะครับอากาศมันร้อนจริงๆเลยเชียร์มีอะไรซ่าๆหน่อยไหมถ้าพูดถึงซ่าๆดื่มแล้วชื่นใจก็ต้อง เอสเพลย์ นะครับทีมงานครับขอ เอสเพลย์ มาดื่มไปชื่นใจหน่อยครับ เอสเพลย์ ว้า เอสเพลย์ ว้า เอสเพลย์ฉีกกดน้ำอัดลมแบบเดิมๆครั้งแรกในไทยนะครับกับน้ำอัดลมเพิ่มวิตามิน บี หก และ บี สิบสอง นะครับสนุกซ่าสดชื่น active แบบสุดๆครับรสเกรปเบอร์รี่หอมองุ่นอร่อยสดชื่นแบบสุดๆรส salty ลิ้นจี่กินลิ้นจี่เน้นๆดื่มไหมเนี่ยกินพุ่งมาตีหน้าเลยล่ะอร่อยแล้วยังน้ำตาลน้อยอีกด้วยนะครับการันตีด้วยเครื่องหมายทางเลือกเพื่อสุขภาพหยิบดื่มได้บ่อยอร่อยได้ตลอดวันอะไรใหม่ๆเนี่ยเหมาะกับคนซ่าๆเหมือนผมนะขอหน่อย เอสเพลย์ เยลลี่ shake มา เอสเพลย์ เยลลี่ shake shake หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ shake สิบครั้งเพื่อความอร่อย ได้ความอร่อยทั้งน้ำและเนื้อเยลลี่ไปหาซื้อกันได้แล้วนะครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขากระป๋องละสิบห้าบาทเท่านั้นเองไปได้เวลามาหาคนซ่าๆแล้วอยากรู้จริงๆเลยว่าเด็กสยามเนี่ยซ่าจริงไหม เดินหามันเหนื่อยแล้วครับต้องใช้สมองหน่อย ไม่เดินแล้วดักตรงบันไดเลื่อนนี่แหละคู่นี้แล้วกันคู่นี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับชื่ออะไรบ้างสองคน
ชื่อท็อปครับ
ท็อปครับ
มิมี่ค่ะ
เป็นสองพี่น้องที่ซ่าไหมคู่นี้
ซ่าพอตัวนะพี่
ซาพอ
เอ้ยเฮ้ยมีมี่มีมี่มีแบบสัมผัสกับแบบเผชิญหน้า เอาอะไร
เป่ายิงฉุบได้ไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวเลือกกันเลยแพ้สัมผัสไปหนึ่งสอง
อ่าได้ หนึ่งสองสาม เท่ากับเราสัมผัส นะน้องเผชิญหน้าอ่าโอเค
ครับ ได้ครับ
เรามีสองกล่องครับกล่อง A หรือกล่อง B
เอค่ะ
เผชิญหน้า A กับสัมผัส
เอาบีครับ
สัมผัส B โอเคไป อะไรที่กลัวสัตว์
งูครับ
เท่าไหร่ดีร้อยสามสิบแล้วกัน ได้ ทำน้องสวยๆร้อยสามสิบ ถ้าทำได้ถือว่าเป็นคนซ่าทุลังเหลือเกินร้อยสามสิบเก้าร้อยสี่สิบสอง โอ้ยร้อยห้าสิบมึงจะตายไหมเนี่ย ลดให้เหลือร้อยห้าสิบอะร้อยห้าสิบมึงจับได้สามวิมึงเอาของรางวัลไปเลย
สามวินะ
ลงไปลงไป ค่อยๆล้วงเข้าไป ค่อยๆล้วงโอเคกล้องอยู่นี่โอเคจับไปนิดเดียวสามวิค้างสามวิ ขยับลงไป ลงขยับลงไป ขยับเลยขยับขยับ ไปเลย จับไป
โดนแล้วอ่ะ
สามวิค้างไว้สามวิ กัดไปกัดกลับไปกลับไป กลับไปสามวิ โอ้คุณเหลือ
มันลื่น
พอมามึงกระจอกสุดเลยบอกตามตรงเลยมึงกระจอกสุดแล้วโอเคมาดูสิสัตว์ตัวนี้คืออะไรมาดูสิว่าจะน่ากลัวขนาดไหน โอ้ยตอนแหกมากโอ้ยแล้วบอกว่าซ่า ตอนนี้ทีมงานติดอุปกรณ์ที่น้องมิมี่แล้วนะครับตอนนี้ให้ใจเต้นอยู่ที่ร้อยสามสิบห้ามีอะไรที่เรากลัวมั่งสัตว์มีไหมคะ
หนอนค่ะ
กลัวหนอนพี่เปิดอะไรมาก็ตามหนูต้องจ้องไว้ภายในเวลาสิบห้าวินาทีเอาเหลือร้อยสามสิบปอ ร้อยสามสิบหนูรับของรางวัลไปเลย นี่นะคะถ้าพร้อมแล้วไป จ้องไว้ จ้องไว้กลัวไหมความรู้สึกเป็นไงร้อยยี่สิบเก้าร้อยยี่สิบเก้าตอนนี้ร้อยยี่สิบเก้ากลัวไหมสบายสบายอย่าไปกลัวเหลือร้อยยี่สิบแปดเฮ้ยชิวสบายเฮ้ยเจ๋งร้อยยี่สิบเจ็ดโอ้โหสบายเลยจบเกมจบ จบเลยจบโอ้โหสุดยอด อันนี้นี่โทษนะโทษนะอ่าหนอนยักษ์หนอนตัวใหญ่มากเอาเป็นเด็กซ่าๆแบบนี้นะครับก็ต้องรับของรางวัลแบบซ่าๆนะครับ เอสเพลย์ Jelly Shake นะครับมีสองรสชาตินะครับรส salty ลิ้นจี่แล้วก็ grape berry นะครับซึ่งมีวิตามิน บี หก และ บี สิบสอง ด้วย shake หน่อย น้องดีครับ น้องดีครับ พี่นาโพลีแคทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับน้องครับ
ชื่อเควินครับ
ของเราชื่ออะไรครับ
คาลิดครับ
ฮาริดมีอะไรที่กลัวบ้าง
กลัวผี
เราล่ะมีอะไรที่คิดว่าตื่นเต้นบ้าง
เจอสาวๆแบบพี่ก้อยอ่ะพี่ก้อยอ่ะ
พี่ก้อยอะ
ได้เลยมึงจะต้องโดนหนักกว่าใครเพื่อน หนึ่งคือเผชิญหน้าสองสัมผัสเอาอะไร
ฝังฉุบ
อ่ะไปชุบกัน
แพ้สัมผัส
อย่างยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ อ่าสัมผัสนะครับเราเผชิญหน้า มึงเป็นเด็กปากดีที่กระจอกมาก
โอ้รอดูพี่
ตอนนี้นะครับใจมึงตอนนี้นะร้อยสามห้าเมื่อกี้กูต่อให้มึงเลยร้อยสามสิบไอ้คาริด
โอ้สบายพี่จ้องสามสิบวิเลยก็ได้
ต้องสามสิบวิ
เอาหมดน้ำหน้าผมขออย่างหนึ่งได้ไหม
อ่า
เจอพี่ก้อย
ถ้ามึงทำได้กู FaceTime ให้เลย
จริงเปล่าพี่
อ่าแต่
มา
ลองนะ
มาเลยพี่
อ่าเอาเลยไหมครับ
เอาเลยพี่จัดมาเอามา
ไปเลยนะไปเลยนะหนึ่งสองสาม จ้องจ้องไอ้คาริสจ้องไว้สามสิบวินาทีร้อยห้าสองร้อยห้าสามโอ้ยกระจอกมากไอ้เด็กขี้โม้ร้อยหกสองโอ้โหร้อยหกห้าร้อยหกห้าร้อยหกแปดร้อยหกแปด
ไม่ไม่ไม่ผมเฮ้ย เฮ้ยผมผมดื่มแค่เสียงพี่
ร้อยหกเก้า ร้อยเจ็ดสิบครับโอ้โหมึงจะตายไหมเนี่ย
ลองแล้วลองแล้วพี่ดูดู
ร้อยห้าห้า
อ่ะดูดู
เปลืองเวลารายการกูตามกฎและกติกา
ร้อยสี่เจ็ดแล้วพี่
ถ้ามึงชนะกูบอกแล้วโทรหาก้อยแต่มึงไม่ชนะ
พี่พี่แน่จริงเปล่า
ทำไม
ผมขอคุยกับพี่ก้อยหน่อยถือว่าผมขอ เอฟ ซี ขาหื่นพี่ดูทุกคลิปคลิปแรกพี่ผมรู้อะคลิปอะไร
คลิปอะไร
คลิปพี่ไปกับพี่เสก
เอฟ ซี ขาหื่นจริงๆว่ะ
พ่อพี่ทำไข่เจียวสามล้านวิว
เฮ้ยเฮ้ยของจริงว่ะแต่กูไม่ชอบเด็กกระจอกไปมองไป ไปมองไปมองไป คนต่อไปนะครับเควินนะครับซึ่งเป็นเพื่อนกับเด็กกระจอกคาริดนะครับอยากได้เท่าไหร่อ่ะขอมเลยดีกว่าวัยรุ่น
ร้อยสี่สิบไป
เยอะไปร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
เดี๋ยวให้ทางบ้านดูก่อนนะครับ
พี่ถ้าผมทำได้ให้อะไรพี่ คุยกับพี่ก้อยเหมือนกัน
ได้อ่ะได้ถ้าทำได้ถ้าพร้อมแล้วจับสามวิลุยอ่ามามา อ่าตอนนี้ร้อยสามสิบอยู่นะครับ สามวินะตอนนี้ร้อยสามสิบเป๊ะๆนะครับเขามีเขามีเขามีเออเขามีเออเออ
ก็อีกไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวจับเลยพี่อุ้มอุ้มโชว์
หนึ่งอ่ะอุ้มโชว์อุ้มโชว์หนึ่งสองสามเก่งมากเฮ้ย
พี่ก้อย
ซ่าจริง ไอ้เควินซ่าจริงว่ะอ่าเฉลยคือ ตัวด้วงอ่าโอเคซ่าซ่าแบบเควินนะครับรับไปเลยนี่
อ๋อ
เอสเพลย์ Jelly Shake นะครับ grape berry นะครับแล้วก็ salty ลิ้นจี่นะครับแล้วก็ที่บอกว่าถ้าทำได้จะ FaceTime หาก้อยนะครับคาริดพี่เป็นคนตอแหลกูไม่ให้ไปเชิญพี่เป็นคนตอแหล ตอนนี้มีสาวนั่งอยู่คนเดียวนะครับนั่งแบบเรียบร้อยเรียบร้อยอยู่คนเดียว สวัสดีครับนี่นี่นี่นั่งนั่งทำอะไรคนเดียวอ่ะ
รอเพื่อนค่ะไปซื้อของด้วยกัน
เหรอชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อน้ำใสค่ะ
น้ำใสนี่น้ำใสนี่ใจจริงเนี่ย หนูเป็นผู้หญิงที่ซ่าไหม
ซ่าค่ะ
เอางี้ถ้าหนูซ่าจริงวันนี้พี่มีแบบทดสอบกับหนูดื่มเอสเพแบบคู่รักนะไหมคล้องแขนกันแล้วก็ดื่มเอสเพ แล้วพี่จะวัดใจหนูว่าใจหนูเต้นไหม ผมอยากรู้สิ ว่าผู้ชายอย่างผมเนี่ยจะมี sex appeal กับน้องไหมโอ้ยตอนนี้เต้นร้อยสี่สิบ ผู้หญิงเขาคิดผู้หญิงเขาคิด เรามีเอสเพสองรสชาตินะครับหนูขวดไหนดีครับ
Salty ลิ้นจี่ค่ะ
โอ้ยน่ารักเออมาถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา love shot กันด้วย เอสเพล นะครับหนึ่ง สองสามไป หนูนะครับน่ารักแบบนี้เงินรางวัลห้าหมื่นบาทไปมอบให้น้อง ฮะ ไม่มีให้สดชื่นไหม
สดชื่นค่ะ
ไปเล่นเกมมันนะอ่ามามาเล่นเกมนะมา วันนี้มี choice หนูเลือกเผชิญหน้าหรือสัมผัส
สัมผัสค่ะ
สัมผัสกับหนูพี่ไม่ลำเอียง ถ้าไม่เกินร้อยแปดสิบหนูรับของรางวัลไป ถ้าไม่เกินร้อยสี่สิบรับของรางวัลไปตอนนี้ร้อยสี่สิบแปดตื่นเต้นขึ้นอีกแล้ว
ใช่ไหม อย่าแกล้ง
ตอนนี้ร้อยห้าสิบสองไม่เกิน ร้อยห้าห้า ไปหนูสามวินาทีเข้าแล้วจับไว้จับไว้ได้จับถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึงเอามือเอามือเข้าไปทางนู้นเลยสามวิ
อะไรอ่ะ
สามวิ
กบเหรอ
เฮ้ยทำไมทำไมชิวอะ เฮ้ยเฮ้ยทำไม เฮ้ย น้องน้ำใสซ่าจริงนะครับถือว่าได้ของรางวัลไป มาดูหน่อยมาดูหน่อย ไม่กลัวเลยเหรอ
อุ้ยแต่ตัวใหญ่เลย
อุ้ยอุ้ยมานี่ของรางวัลของเรานะครับ เอสเพลย์ Jelly Shake นะครับสองรสชาตินะครับมีรส Salty ลิ้นจี่นะครับแล้วก็ Grape Berry นะครับไป shake หน่อย shake หน่อย สวัสดีครับโทษนะครับสวัสดีครับชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน็อตค่ะชื่อน็อต
น้องน็อตหนูเป็นคนซ่าไหมจริงๆเราเป็นเด็กซ่าไหม
จริงๆอะหนูเงียบนะคะ
เงียบเหรอเงียบมากไหม
เงียบอะแต่หนูซ่าลึกๆ
อะไรที่หนูเจอแล้วหนูคิดว่าใจหนูเต้น
จริงๆอยู่ข้างๆพี่ใจหนูก็เต้นแล้วนะคะ
จริงเปล่า
พี่
หนูชอบผู้ชายแบบไหนฮะ
จริงๆกับพี่ก็ได้เลยนะแต่ติดพี่พี่มีพี่ก้อยแล้วหนูขอโทษ
เอ้ย เฮ้ย แล้วมีกลัวอะไรไหมมีกลัวอะไรไหม
กบกับจิ้งจก
อะไรอีก
ตุ๊กแก
วันนี้พี่ขอท้าหนูเลยไหมมาทำภารกิจกันมีภารกิจสองแบบหนึ่งคือสัมผัสสองคือเผชิญหน้าหนูเลือกอะไร
ได้ได้ อยากเผชิญหน้า
เผชิญหน้า
ไม่เกินร้อยยี่สิบอะคะ
ไม่เกินร้อยยี่สิบเออตอนนี้ดีครับเหลือร้อยสิบเจ็ดเหลือร้อยสิบเจ็ดนะ อ่าห้ามจับนะคะโอเค ซึ่งถ้าเกิดเปิดมาแล้วหนูไม่เกินร้อยยี่สิบ สิบห้าวินาทีรับของรางวัลไปเลยพร้อมไหมคะคนสวย
พร้อมค่ะ
พร้อมนะคะสิบห้าวินาทีหนึ่งสองสาม จ้องไว้จ้องไว้จ้องไว้ <laughs> จ้องไว้มองมองไว้มองไว้ตอนนี้ร้อยยี่สิบแปด สิบห้าวินาทีใส่แว่นด้วยใส่แว่นเดี๋ยวมองไม่เห็นมึงเหลี่ยมเยอะเลยน็อต เช็คตาด้วย ปิดตาหรือเปล่า
เปิดตาอยู่เปิดตาอยู่
เปิดตาอยู่เปิดตาอยู่หมดเวลาไหมทีมงาน หมดเวลาโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะลูกโอ้
เอามาเอามาจากตัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมันรู้สึกยังไงตอนแรกบอกว่าชิลชิลสบายสบาย
ดูบอกหนูกลัวจิ้งจก
อ่า
อะไรดูบอกหนูกลัวตุ๊กแก
เออ
อะไรเมื่อกี้อะไร
ลูกแก
เออ
ไม่ต้องห่วงที่พูดมาทีมงานมีหมด ไม่เป็นไรนะวันนี้ขอบคุณมาก
ได้ค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่หนูได้ก่อนไปด้วยหรอ
นะไม่เป็นไรนะคะโอเคไม่เป็นไรนะคะเออ เด็กคนนี้ผมภูมิใจนำเสนอนะครับเพราะผมเจอเขาในส้วมชื่ออะไรน้องรัก
สวัสดีครับ ชื่อเพียวครับผม
มีแฟนยัง
ยังไม่มีครับ
ชอบสาวแบบไหน
สวยแบบพี่ก้อยก็ได้พี่พี่ก้อยก็ได้พี่
โอ้ยเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วอายุสิบเจ็ดซ่าไหมเราซ่าไหมเจ๋งไหมเราเจ๋งไหม
พี่ลองกับผมได้
เฮ้ย มีอะไรที่กลัวมั้ง
กลัวปลาวาฬครับ
โอ้โหกลัวปลาวาฬปกติคนทั่วไปเนี่ย
ครับ
มีสองอย่างให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งซ่าแบบเราเนี่ยสองอย่างเลยได้ไหม
โอ้ชิวพี่มาเหอะ
อะไรก็ตามได้หมด
ได้
อยากไล่ใจเต้นไม่เกินเท่าไหร่ร้อยสามสิบไหมล่ะ
ได้พี่ร้อยสามสิบ
อ่ะร้อยสามสิบคิดว่าในนี้คืออะไร
ปลาวาฬนี้
ร้อยประมาณแน่จ้องไว้สิบห้าวินาทีไม่เกินร้อยสามสิบนะครับรับของรางวัลไปเลยถ้าพร้อมแล้วไป โอเคสิบห้าวินาที ใจเป็นไงตอนนี้
ชิว
เฮ้ยมันชิวอะ เฮ้ยจุ๊บดิจุ๊บจุ๊บเฮ้ยจุ๊บดิจุ๊บ
ผมบอกแล้วชิว
จุ๊บเออเอาเกินเท่าไหร่จุ๊บเออเกินเท่าไหร่ เออสามสองหนึ่ง มันได้นะมันได้
เห็นป้าผมบอกแล้ว
อีกอันหนึ่งสัมผัสเอาไหม
เอา
วัดไหม
วัด
เอามาเด็กคนนี้นะครับจะโชว์ความซ่าเล่นสองภารกิจโดยการสัมผัสแถมห้อยตุ๊กแกไปด้วย
โอ้โหผมบอกแล้วสบายพี่
โอ้โห คิดว่าข้างในคืออะไร
ก็คงเหมือนปลาไหลเหมือนคนอื่นเขาแหละ
อยากได้แบบไหน
อยากได้โดนแล้วตายอะพี่
เนี่ยโอ้ย ถ้าหนูล้วงแล้วค้างไว้สามวินาทีไม่เกินร้อยสี่สิบ
ครับ
รับของรางวัลไปเลย ถ้าพร้อมแล้วไป ร้อยสี่เจ็ดลงข้างล่างข้างล่างจะ จับไว้จับไว้ จับไว้เออจับไว้
ไหนวะ
มือมือเป็นอะไรเนี่ยมือมึงเงี้ยจับไว้จับสิมึงจับไอ้เพียวจับเอออีกสิบห้าวิถ้าต่ำกว่าร้อยสี่สิบได้เลยเหลือร้อยสามสิบเก้าแล้วครับ
โอ้สบาย
น้องรักผมได้ครับภารกิจสำเร็จครับ เจ๋งกว่าไอ้คาริดคนเก่าเยอะไอ้คาริดนี่กระจอกมึงยังไม่กลับบ้านอีกเหรอนี่เขาทำได้กับสองภารกิจเนี่ย
ทำได้เปล่า
พี่ถอดออกมาดิ
อมตุ๊กแกอมตุ๊กแกอมตุ๊กแก
ไม่ไหวกล้าป่ะกล้า
ไม่ไหวว่ะ อ่ะซ่าแบบคูณสองแบบนี้นะครับต้องรับของรางวัลซ่าๆแบบคูณสองไปเลยเอาไป นะครับ เอสเพลย์ Jelly Shake นะครับมีรสเกรปเบอร์รี่นะครับแล้วก็ Salty ลิ้นจี่และแบบคูณสองไปเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับวัดความซ่ากับวัยรุ่นที่สยามสแควร์วันทำให้ผมรู้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะผู้หญิงส่วนมากจะใจนิ่งกว่าผู้ชายผู้ชายเนี่ยแข็งแกร่งแค่ภายนอกแต่ผมชอบเด็กปากดีนะครับมันเหมือนกับตัวเราเองอะที่เราเป็น loser แต่เรากระจอกแต่เราขี้โม้อะไรเงี้ยน่ารักดีแต่ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนนะครับให้ผมได้มาซ่ากับวัยรุ่นที่สยามสแควร์วันในวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับ เอสเพลย์ Jelly Shake นะครับขอบคุณนะครับไปหาซื้อได้นะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับกระป๋องละ สิบห้า บาทและขอบคุณนะครับสำหรับสถานที่ในการถ่ายทำในวันนี้นะครับสยามสแควร์วันนะครับขอบคุณนะครับอย่าลืม Subscribe นะครับช่อง GMMTV แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ Please subscribe GMMTV and comment next time นิกกี้ขี้ตื่นจะไปที่ไหนเจอกัน แฟนคลับแฟนคลับอินเตอร์เยอะ ใหม่ เอสเพลย์ Jelly Shake เขย่าได้คลายหิวกับเนื้อเยลลี่เต็มๆนิกกี้ขี้ตื่น ผมชื่อคาลีดเป็นเด็กขี้โม้ครับ
ผมชื่อคาลิกครับผมเป็นเด็กขี้โม้ครับ
เออ ผมคิดว่าผมซ่าแต่จริงๆไม่ใช่เลยครับผมกระจอกครับ
ผมคิดว่าผมซ่าแต่จริงผมก็จอกครับ
อ่อนแอเคยได้ยินไหมเกิดทันไหมโอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอ ใจมันอ่อนแอ ไม่เคยขนาดแล้วหน้าตาดีจะชี้ชอบพิสัยรวยเคยได้ยินไหม
ไม่เคยเหมือนกันพี่
เพลงกูเงียบขนาดนี้เลยเหรอไม่ใช่นานแล้วนิสัยรวยเพิ่งปล่อย